สวัสดีครับผมอาชีสิงห์หล่อครับตอนนี้อายุก็ หลักห้าแล้วฮะมี อาการปวดที่สะบักหลังสะบักมันขัดอ่ะมันมันเจ็บมันปวดทรมานเนี่ย มันร้าวไปหมดเลยเนี่ยเนี่ย ตั้งแต่จักแร้เนี่ยหลังเนี่ย บางทีมันก็ย้าย มาขวาบ้างมาซ้ายบ้างแต่ส่วนมากจะเป็นสะบัก พอเป็นนานๆแล้วมันก็เหมือนกับแบบ มันมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจอ่ะมันเจ็บปวด มันก็จะรัดเข้ามาที่ทางหัวใจเราเนี่ยทางซ้ายเนี่ยรัดมานี่ หนักๆเข้าก็ขึ้นคอเนี่ยก็เคยไปนวดนะนานแล้วล่ะเคยไปนวด นวดก็มีผ่อนคลายบ้าง หายสักพักนึงก็เป็นอีก มี พรรคพวกแนะนำมาบอกว่าน้ำมันทายะเนี่ยทาแล้วจะผ่อนคลายคลายเส้น ผมใช้แล้วรู้สึกว่ามัน สบายดีมีความเย็นนะมันเย็นๆแล้วก็มันซึมเข้าไปลึกๆทำให้สบายและกลิ่นมันหอมด้วย กลิ่นหอมสบายมันเหมือนกับเออนวดไปทาไปเนี่ย แล้วผ่อนคลายไปด้วย แล้วก็เบานะรู้สึกเบาขึ้นเยอะ พี่น้องครับที่ติดตามผมนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้นะครับว่าการเจ็บป่วยคนเรานั้นมันหนีไม่หนีไม่หนีไม่พ้นหรอกครับนะฉะนั้นแล้วคนเราที่เราเจ็บแล้วเนี่ยมันเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บกระดูกเจ็บอะไรแล้วแต่เราจะมีความกังวลฉะนั้นแล้วผมอยากจะแนะนำว่า นะฮะน้ำมันทายะนี่ครับจะช่วยท่านได้ เป็นบุญครับบอกบุญต่อกันนะครับอันนี้โอกาสดีครับฝากไว้ด้วยครับน้ำมันทายะครับทาแล้วผ่อนคลายแล้วทาแล้วเส้นเอ็นมันจะผ่อนคลายไปเรื่อยๆแล้วจะหายเองครับ